เริ่มแล้วค่ะตอนนี้ผมอยู่ที่ กาญจนบุรี คนที่ดูตอนที่แล้วนะจำได้ไหมผมจะไปหาบ้านคุณตากล้องสุไม่ใช่สุโขทัยแต่คุณตากล้องสุโขทัยอยู่นี่คุณตากล้องเมืองกาญเนี่ย เพิ่งเจอแล้วก็ไปหาร้านแม่ของคุณนะ ร้านแม่ของคุณตากล้อง เมืองกาญเนี่ยอยู่ที่นี่ครับ เรามาจริงๆเลย ตอนนี้ที่นี้เรียกว่าท่าท่าเรือใช่ไหมท่าเรือเนาะท่าเรือ
ท่าเรือครับ ซอยอะไรพี่
สางโจโต
แสงชูโต
อะไรนะ
ระวังรถครับระวังรถ
โอเค
แสงชูโตครับ
เซงโกจโต
แสงชัตโต
เส้นนิดหน่อย
ใช่เหรอพี่
ไม่ไม่เดี๋ยวเขาเข้าไป สวัสดีครับคุณแม่ อ๋อคุณพ่อมาด้วยสวัสดีครับ โอ้สวัสดีครับคุณพ่อคุณทากล้องเมืองกาญ
พ่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับไม่ได้เจอนานนะครับพอดี มาบ้านสุย
อ๋อ
สุยอยู่แต่นี้ใช่ไหมครับบ้านสุย แล้วก็มาแวะมานี่ครับครับขออนุญาตวันนี้ครับ
แล้วเด็กๆไม่มา
เด็กๆมันวันนี้ไม่มาเขาไปโรงเรียนนะครับ สบายดีนะครับ
สวัสดีครับ
คุณพ่อหล่อเหมือนเดิมนะครับ คุณแม่ สวัสดีครับ
คุณแม่
สวัสดีครับคุณแม่ หน้าเหมือนกันเลย
หน้าเหมือนกันหน้าเหมือนใคร
หน้าเหมือน ช้ำช็อกเลย
มาเหมือนกัน
ได้มาจากกล้องเลย
พี่เราทานอะไรก่อน
อ่าค่ะค่ะค่ะได้ครับได้ครับ คุณแม่ผมขอแนะนำวันนี้ครับผู้หญิงคนนี้ ดารานะ ลิซ่า พี่ธรรมพงศ์ขอโทษนะครับผมผมพูดเล่นนะครับไม่ได้ดารา
พี่ผม
อันนี้พี่แมว
อ่า
พี่มาขายกาแฟอยู่
พี่แบงสวัสดีครับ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  วันนี้ผมขอแนะนำลูกเขย ลูกเขย
ลูกสะใภ้พี่ ลูกสะใภ้ครับไม่ใช่ลูกเขย
ลูกสะใภ้ไม่ใช่ไม่ใช่ลูกเขย
ไป
ลูกสะใภ้ลูกสะใภ้นะครับเป็นยังไงครับพ่อลูกสะใภ้
เออสวยสวยสวย
สวยนะครับ
โอ้โหว่ายสวยด้วย
แต่
ไม่ใช่ลิซ่านี่นะ Wednesday หรือเปล่า Wednesday ที่เล่น Netflix อ่ะ
อันนี้ลูกค้าลูกค้ากาแฟ
ฮะ ลูกค้าคาเฟ่สวัสดี
ค่ะ
อืม
ครับสบายดีนะครับ
เคยเห็นหน้าเปล่าคะ เคยเห็นหรือเปล่าคุณคุณดารา
กินข้าวไหมอาหารเช้า
ทานอะไรนะคะ
อะไรดีนะไม่อร่อยมากเลยนะก๋วยเตี๋ยวร้าน
อร่อยมากเลย
ก๋วยเตี๋ยว ผมไม่รู้จัก
อร่อยทุกเรื่องอ่ะ
ชื่อร้านนะแต่ชื่อร้านอะไรครับคุณแม่
นี่ไง
ฮะ
นู่นก็ได้ข้างในก็ได้
นู่น
ร้านก๋วยเตี๋ยว มือต้มยำ มือต้มยำ
เจ๊เฮียง
เบอร์ต้มยำโบราณเจเจเฮียง โอเค
ใจเฮียงครับ
เจเฮียงครับเจเฮียง
กาแฟก็อร่อยนะคะ
เอาละฮะโอเคครับเดี๋ยวสั่งอันนี้ก่อนก๋วยเตี๋ยวก่อนนะครับคุณแม่
พี่โรเอานี่ไหม
ครับได้ครับอันนี้เส้นหมี่
ฮะ ยำปะ
นะฮะฮะฮะ เอากี่ชุดดี สามนะ ผมมากินบ่อยสมัยก่อน เดี๋ยวนี้มันไม่ได้มานานแล้ว น้ำเนี่ยเหรอ
เนี่ยพี่
คุณอ่ะ ชิมเหรอ อุ้ย
น้ำแข็งก้อนใหญ่
น้ำแข็งของใหญ่เลยอันนี้ใช่ไหม
มีกระบวยตักครับนั่นแหละ
แล้วก็กินน้ำเนี่ยนะได้เนาะ โอ้โอ้ โอเค โอ้ ตั้งแต่ร้อนนะนะถ้ามีน้ำแข็งเยอะๆเลยถึงจะเย็น ให้คุณเวนส์เดย์ โชว์โชว์หน้าเหมือนไหมคุณผู้ชม คนนี้เล่นละครเวนส์เดย์
สู้กล้องซะด้วย
เหมือนเนาะเหมือนเวนส์เดย์มากเลยอ่ะ ถ้าญี่ปุ่นแบบนี้ก็จะแบบซาเคเลยอ่ะ ที่ใหม่แบบเนี้ย ใช่ไง อันนี้คือคุณแม่ทำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
original ข้างในมีอะไรบ้างครับ
อ๋อแม่ก็มีหมูมีแป้งมันมีน้ำแข็งเกลืออะไร
หมู เกลือมีรสชาติ รสชาติ
ให้ชิมไงแม่ อร่อย เมาเบียร์ชอบทุกวันเลย
อ๋อเหรอ อันนี้โออะไรก็ไม่ได้แบบนี้ มาแล้วครับมาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะ คือ หน้าตาอย่างนี้ คนชอบอันนี้แหละคุณแม่ทำเอง คุณแม่คุณตาก้อน เหมือนกันเออ นี่หมูใช่ไหมเนาะ หมูเด้งเหรอหมูเด้ง ไม่ใช่โอเด้งหมูเด้ง นี่แหละครับอันนี้อร่อยมากいただきますいただきますอืม มีรสชาติดีมากเลย ไอเส้นบะหมี่นะいただきますอืม รสชาตินี้แหละอร่อย คุณแม่โออิชิ คุณแม่ครับ โออิชิอร่อย
โอ้ย
เวนส์เดย์เป็นยังไง
อุ้ย
อร่อยนะใช่ไหม
อุ้ยเผ็ดอยู่นะคะ
เฮ้ย จีบคุณตะกล้องเมืองกาญจน์เลย
เรื่องคนนี้อนาคตต้องทำอาหารเนี่ยสืบทอดต่อนะ
อ๋อสืบทอดต่อ
ใช่ใช่ใช่ก็เลยต้องชิมก่อน วันนี้ปามาแนะนำ เชิญครับเชิญครับอร่อยนะ รสชาติดีอ่ะ อืม หมูเด้งนี้แหละทำให้แบบกระจายรสชาติอ่ะ อันนี้มีคนเนี้ย มีรสชาติดีๆอยู่แล้วอูมามิอยู่ในนี้นะแล้วก็ใส่ในนี้ใช่ไหมแล้วก็กระจาย ผมไปด้วย <laughs> เนี่ยก็เลยทำให้แบบนะหอมกลิ่นดีมากเลย อืม อืม ใช่ไหมอร่อยใช่ไหม โอ้วันนี้ใส่ชุดสีดำด้วย ตั้งใจพูดหรือเปล่า จะรักตานั้นหรือเปล่า กินหมดแล้ว
เร็วมาก
อร่อยมาก
พี่ขอบคุณครับที่ช่วยถือกล้องครับ
นะ
<laughs> พี่แบบกินสไตล์ไม่ปรุงใช่ไหมพี่เมื่อกี้
ใช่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 
ผมต้องนี้หน่อยครับ เพิ่ม
โอ้ยเผ็ดขนาดนี้เหรออันนี้สไตล์สุโขทัยใช่ไหม
สไตล์ผม สุดยอด
professional นะโอ้โหอย่างนี้เลย โอเค
อร่อยมาก
อร่อยนะ เรามาที่นี่ทุกครั้งก็กินถ้วยเดียวไม่พอ
ใช่พี่ต้องกินแห้งด้วย
แห้งนะ
ใช่
หมูเด้งอร่อยมาก
อร่อยไหมฮะ คุณเวสเซอร่อยไหม
หมูเด้งอร่อยมาก หมูเด้งอร่อยมาก
โอ้โห เดี๋ยวนี้ส้มผมตั้งใจแบบนั้นหรือเปล่า อันนี้ส้มผมที่แบบวันนี้
เมื่อคืน
จัดไม่ทัน
หนักไปหน่อย
โอ้ยผม ผมสั่งต่อดีกว่าเอาแห้ง คุณแม่ครับอีกถ้วยหนึ่ง
ไอ้ถ้วย
เอาแห้งแห้งได้ไหมครับ
เอาแห้งอะ
แห้งครับ โอ้ありがとうございますเราสั่งสั่งต่อได้นะ โอ้โหน่ากินครับ
น่ากิน
หมูเด้งนะนะอันนี้คือ point ของร้านนี้แหละร้านชื่อว่านะครับให้อ่านอีกรอบหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับ
ร้านก๋วยร้านก๋วยเตี๋ยวมือต้มยำโบราณเจ เฮือน
เฮียง
เฮียง เจ๊เฮียง เจ๊เฮียงคือ อ๋อเจ๊เฮียง
<laughs> พี่เรียกแต่คุณแม่ไง
โอ้ต้องเรียกกันเจ๊เฮียงแล้วนะ
ต้องเรียกว่าเจ๊เฮียง
โอเค
ครับ
นี่ไงฮะอันนี้คือ หมูเด้งของเจ๊เฮียนนะครับ อันเนี้ยอร่อย รสชาติดีอ่ะ อืม อร่อยเจ๊ยัง โอ้ยสวัสดีครับอืมโอเคสวัสดีครับ
ใครพี่เมื่อกี้
สวัสดีครับ
ใครครับ
เนี่ยเพื่อนฮีกันด้วยเพื่อนฮีกันด้วย
เฮ้ยนี่มาแล้วตากล้องเมืองกาญจน์ครับ
อ่ะถ้าก็เหมือนกันหน้าเหมือนแม่เลย
<laughs>
เนื้อกลาง
โอ้พี่ เก็บไปเป็นน้ำซุปเหรอครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ข้างๆนะ
อืม
อันนี้ไม่ไม่ใช่น้ำราดนะน้ำซุป อร่อย อืม
โอ้โห
โอ้ เจเฮียนที่นี่ไม่ธรรมดา โอ้โห
แล้วก็เดินไปอีกหน่อยก็เป็นแม่น้ำ
อ๋อ อันนี้อะไรคาเฟ่โบราณ
เป็นแม่น้ำแม่กลอง
กาแฟโบราณพี่
อ๋อเหรอ
กาแฟโบราณเย็น
ลองดูสิลองดูสิ ดูว่าเข้มข้นเลย อืม ตื่นเลย
เมื่อกี้
ตาตื่นเลย
ตากล้องเมืองกาญจน์ไปสั่งนี้ให้
อ๋อเหรอครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากไข่อยู่ในแก้ว
ไข่ลวก <laughs> ใช่
ไข่แก้วอย่างนี้เหรอ อันนี้คืออะไรซอส โอ้
นิดหน่อยนะพี่เค็ม
อุ๊ย พอแล้ว
ระวังระวัง
นี่พริกไทยพี่พริกไทยเติม
แล้วพริกไทยหน่อย
ไป
ทีเดียวเลยพี่
ทีเดียวเลย
จะคนก็ได้หรือว่า
อันนี้เลยเหรอ
จะทุบเลยก็ได้
อืม โอ้ยชินะ
มาพี่มายัง
อร่อยนะ
มายัง
ย่างย่างเดี๋ยวนะ
โดบโดบมายัง
อืม
แค่มันจะกวนหน่อยมันจะกวนนิดๆแล้วก็
โรกี้ <laughs> นึกถึงโรกี้นะ
กรุบมันเลย
หนัง อร่อยนะเช้าอ่ะได้ได้พลังนะอันเนี้ย อืม
แก้ว
อืม
ใช่ครับต้องยกโซนเลยครับปึ๊บ
ใส่พริกได้เยอะไปไหน นี่แต่อร่อยเช้าได้พลัง
จากจันทบุรี
สุดยอดเลย ได้ยินว่าแถวนี้มี ร้านก๋วยเตี๋ยวเยอะแยะ
เยอะมากครับ
อ๋อทำทำไมมีที่นี่มีขายก๋วยเตี๋ยวล่ะครับ ซอยนี้ ทำไมเยอะครับ
ทีนี้ว่าคนตลาดท่าเรือส่วนมากจะทานอาหารง่ายๆคือทานก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ อ๋อโอเคโอเค
โดยเฉพาะมื้อกลางวันครับ
ครับครับ
มื้อกลางวันนี้พักเที่ยงอะไรเงี้ย
ครับครับ
ก็จะมารวมตัวกัน
อ๋อเหรอครับอันนี้เปิดตั้งแต่เช้า
เปิดตั้งแต่เจ็ดโมง
เจ็ดโมงนะครับถึงกี่โมงนะครับ
ครับ เอ่อบ่ายสองโมง
บ่ายสองโมง มาได้ นะได้เจอคุณพ่อคุณแม่ ถ้าโชคดีก็เจอคุณตากล้อง <laughs> เหมือนกันเลยนะ คุณชายคอนวันนี้ เต็มเช้านะครับ
เมื่อคืนหนักไปหน่อย
เมื่อคืนหนักไปหนักไปหน่อย ได้นอนเนี่ย ทุกอย่างกินเรียบร้อยแล้ว
ดูตาไม่ปกติกันแล้ว
ครับ
โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กินก๋วยเตี๋ยวยังครับ
เรียบร้อยแล้วครับ อร่อยมาก
อ้าวอิ่มกันหมดแล้วเหรอ
ทุกอย่างเรียบร้อยครับ
เรียบร้อยหมดแล้วเหรอพี่
ทุกอย่างเรียบร้อยครับ
โอ้โหรวดเร็วมาก
ทำไมเสียง ผิดปกตินะเสียง
อ้อแอเลย
อันนี้พี่ยาเนี่ยอยู่เพชรบุรี
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะครับ ก๋วยเตี๋ยวอร่อยนะครับ
นานๆกินก็อร่อยนะ
อร่อยนะครับ
ทุกวันก็ไม่อร่อย วันนี้ไม่ต้องไปออกรายการนะออกรายการ
อันนี้ทำให้ผมกินแล้วครับเนี่ย
ใช่ครับพี่
โหสุดยอดเลย
แน่ใจ
เย้
เดี๋ยวก่อนแม่ลอยหมูนะ
โชว์
อ๋อโอ้ มันเขาปั้นญี่ปุ่นนะสไตล์นั้นนะ
อ่า ใส่ธัญพืช
โอ้โห
เต็มๆ
อันนี้ผมชิมหน่อย ผมเมื่อกี้กินสองถ้วยแล้วนะ
ไม่เป็นไรพี่
โอเค
เกิดมาเพื่อชิมครับ
โอ้ข้าวเหนียวนะ โอ้อร่อย เหมือน มีเห็ดหอมหอมมากเลย
ใช่ข้างในน่าจะมีไข่เค็ม
ไข่เค็มมีด้วยเหรอ
อร่อยพี่
อร่อยนะ อันเนี้ยเวลาขึ้นเขาอะมีอันนึงอยู่ในตอนเนี้ย ใช่ไหมอารมณ์ประมาณนั้นนะ
รอดเลย
รอดเลยหรือว่าเวลาดำน้ำอะ อยากได้อันนี้นะวางไว้บนเรือดำน้ำใช่ไหมเสร็จแล้วก็
อ่า
อืมอร่อยนะเนี่ย อ๋อสไตล์ สไตล์ take out ได้ ดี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 
เอาจีไป
โอ้ยไม่คิดว่ามีฮาร์เลย์ดาวิดสัน <laughs> ผมไม่อยากซื้อของฝากให้ น้องๆนะนะเออลูกชายก็ ชวนกิน <laughs> กำลังกินฮะกินอะไรอยากซื้อแค่ไหนก็กินหมด อันนี้ก็เอาไว้ตลาดนิดนึงตลาดชื่อว่า
ตลาดท่าเรือครับ
ตลาดท่าเรือนะครับ เก็บแล้วเหรอ
เก็บ
เอ๊ะเก็บไปแล้วเหรอ
เรียบร้อย
นี่อ่ะมีไหม
ผมผมเห็นพ่อค้าเดิน
อุ้ย
พี่ครับ ข้าวหลามเก็บแล้วเหรอครับ
มีครับ
ยังมีอยู่ใช่ไหมครับ
อ่ามี
อ่าขอบคุณครับ
พี่
เมื่อกี้ผมผมจำหน้าพ่อค้าได้
สวัสดีลูกลูก
คนคนญี่ปุ่นอยากกินข้าวหลามครับ
ลูกชายชอบครับลูกชายชอบอ่าฮะ ขายขายยังไงครับ เก็บแล้วก็ขอซื้อ
โอ้ยอย่างนี้เลยนะ
ขายยังไงครับพี่
ขายยังไงเทียนนะฮะ
มัดละห้าสิบอย่างนี้
ครับห้าสิบโอเค
มัดละห้าสิบมัดหนึ่งมีสามอันครับ
อ๋อแล้วก็สองสองมัด
สองมัดนะครับ
ครับสองมัดครับ
กี้ให้เดินผ่านไป
ผม อ่าครับเมื่อกี้เดินไปแล้วก็
ใช่ใช่
อยากซื้อแต่ไม่มีกระเป๋าตังค์ เอาตังค์มาครับ โอ้อย่างนี้เลย โอ้ อันนี้เพิ่งทำใช่ไหมครับ
วันต่อวันไม่มีครับ
ขอบคุณครับ คงฝากให้ฮิการุชุง ชอบอันเนี้ย ไม่คิดว่าเด็กเด็ก มาจากมาจากฟูจิซันเนี่ยชอบอันเนี้ย ขอบคุณนะครับ
ครับผม ขอบคุณครับ
เอ๊ะอาจิมา คนดูภาพนึกไม่ออกว่าข้างหน้าเป็นยังไง เพราะว่าเราก็ไม่รู้ โอ้ยเมืองกาญจน์ต้องมาแบบจริงจังแล้วล่ะ ไม่ใช่แวะมาเนาะต้องมาแล้วนะ
ต้องมากินนะพี่
ครั้งที่แล้วคุณเจออันนั้นไง เราอุตส่าห์มาถ่ายนะ
โอ้ย
ตอนเช้าโทรมาเลยพี่ ผมอยู่เมืองกาญจน์แล้วคนนี้ก็บ้านอยู่นี่แล้ว พี่ครับวันนี้ผมมีสองขีด โอเค ยกเลิกแล้วกันโอเคไม่ได้ถ่ายเลย มาแล้วดีใจครับดีใจแต่ครั้งหน้ามาตั้งใจมาเนาะคราวนี้มาเราแวะมาไงเพราะว่า คนนี้มาเมื่อคืนเนาะแล้วก็เออไปสักหน่อย
อ่า
อันนี้ใช่ไหม
ขอหน้าพาเด็กมันเล่นน้ำตกพี่นะจะแบบ
อ่า พาเด็กเดี๋ยวพาเด็กนั่งรถไฟพี่
ใช่ไหมนะ ดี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 แต่คราวหน้าคราวหน้านะ
พานั่งรถไฟ
คราวนี้ไม่มีคราวนี้ไม่มีนะขออนุญาต วันนี้ผมกลับกลุ่มเต็มแล้วนะเดี๋ยวก็มาจนต่อไปนะคราวหน้านะครับเราเราเจอกันที่ จะพาไป เนี่ยสองคนนี้แหละ <laughs> ชาวบ้านพาไปเมืองกาญจน์ เที่ยวเที่ยวรุยใช่ไหมครับ
วันนี้แวะมากินก๋วยเตี๋ยวก่อน
อ่าก๋วยเตี๋ยวก่อนนะ ทุกคนอย่าลืมกินก๋วยเตี๋ยวร้านชื่อว่าเอ่อก๋วยเตี๋ยวเอ่อร้านก๋วยเตี๋ยว โบราณ
ไอ้เหี้ยไอ้
เจ๊เฮียงนะอยู่ที่ซอย เล็กน้อยอะไรนะชื่อ
ไปบอกไง
ซอยชื่ออะไรนะ
แสงชูโตครับ
แสนชูต่อนะครับไม่ใช่แสนจอต่อนะครับแสนชูต่อนะอย่าลืมครับ
แสง
บ๊ายบาย
เอาน้ำเอาอะไรติด กินบนรถไหมครับ
เฮ้ยกระเป๋าผม
กระเป๋า
อยู่นี่พี่
อยู่นี่
ขอบคุณครับ
แม่สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
เอาไว้เจอกัน
สวัสดีครับลูกพี่
เจอกันครับเจอกัน
อันนี้อันนี้ลืมไม่ได้เลยนะ
อันนี้ลืมไม่ได้ครับอันนี้ครับ
มาเดี๋ยวไปส่งที่รถครับ
คือแม่ดีมากเลยอันนี้เลี้ยง เดี๋ยวฉันจะไปญี่ปุ่นพี่เราเลี้ยง เอาที่พักด้วย น่ารักสุดๆเลยครับ
เมื่อก่อนอยู่บ้านหลังนี้
อ๋อเหรอ
แล้วไฟไหม้
ไม่หมายความว่า
ผมมาโตที่เนี่ยบ้าน
เนาะ อ๋อเหรอ
ยังไงยังไงก็ต้องมีนะ
อ่าบ๊ายบาย thank you.
เจอกันแชมป์